สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนหนุ่มขับรถ ห้า ชั่วโมงจากกรุงเทพไปหาแฟนสาวหนุ่มขับรถ ห้า ชั่วโมงจากกรุงเทพมหานครต้องกลับบ้านตัวเปล่าหลังแฟนสาวเลือกที่จะแต่งงานกับผู้ชายคนอื่นโดยชายหนุ่มรายนี้ใช้แอปพลิเคชัน TikTok เล่าว่าขณะนี้ตนเองกำลังอยู่บนดอยมูเซอร์หลังจากขับรถมาจากกรุงเทพ ห้า ชั่วโมงเพื่อมาตามแฟนสาวที่คบกันมาสองปีซึ่งเป็นคนชนเผ่าม้งกลับบ้านมาแล้วโดนลักพาตัวไปต่อมาพ่อแม่ของแฟนสาวได้ยกให้คนที่ลักพาตัวแฟนสาวของเขาไปโดยให้ทั้งสองคนแต่งงานกันตามประเพณีตนเองจึงเดินทางมาเพื่อช่วยเหลือแฟนสาวก่อนที่เจ้าตัวจะเล่าในอีกคลิปบอกว่าต้องกลับบ้านตัวเปล่าเพราะแฟนเลือกที่จะแต่งงานกับคนที่ลักตัวไปเพราะต้องทำตามประเพณีส่วนตนเองที่คบมา สองถึงสาม ปีทำอะไรไม่ได้ที่แฟนต้องแต่งงานเพราะพ่อแม่ยกให้เขาแล้วตามประเพณีมีการคุยกันเรื่องสินสอดเรียบร้อยแล้วนอกจากนี้ฝ่ายชายยังมีการเผยแชทที่ฝ่ายหญิงทักมาขอโทษโดยบอกว่าคบกันต่อไม่ได้แล้วเนื่องจากตามประเพณีไม่สามารถเดินออกจากจุดจุดนี้ได้แล้วหนูรู้สึกผิดหวังและขอโทษพี่จริงๆหนูรักพี่มากแต่ไม่สามารถเดินออกจากจุดที่หนูยืนอยู่ได้อย่างไรก็ขอเป็นกำลังใจให้กับหนุ่มรายนี้ด้วยนะครับเชื่อว่าสักวันคงจะเจอรักแท้ท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูครับขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวขอบคุณครับ